สวัสดีครับ หน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ขอประชาสัมพันธ์งานในหน้าที่ของสัสดีอำเภอชุมแพ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ดังนี้ สำหรับการปฏิบัติงานนั้น 1 จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศ 2497 2. ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการกำหนดหน้าที่สัสดี พศ 2553 3. คำแนะนำการปฏิบัติหน้าที่ในสายงานสัสดี พศ 2529 นโยบายข้อสั่งการหรือแนวทางต่างๆ ที่ผู้บังคับบัญชาได้สั่งการ หรือแนวทางราชการนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง สำหรับวันนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน หรือที่เข้าใจทั่วไปก็คือการมาขอรับใบสำคัญแบบสด9หลักนี้นะครับกฎหมายได้วางหลักไว้ในมาตรา 7 ว่าได้วางหลักไว้ว่า ชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมาย มีหน้าที่รับราชการทหารด้วยตนเองทุกคน และประกอบกับมาตรา 16 ได้วางหลักไว้ว่านะครับชายดังกล่าวนี้นะครับ เมื่อมีอายุย่างเข้า 18 ปี จะต้องไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน เพื่อขอรับใบสด9นี้นะครับสำหรับหลักฐานก็ประกอบด้วยนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ทะเบียนบ้านจะต้องประกอบด้วยรายการของเจ้าตัวของบิดาของมารดา และต้องเป็นปัจจุบันนะครับ ที่สำคัญต้องมาด้วยตัวเอง ในกรณีที่ไม่สามารถมาด้วยตัวเองนั้น จะต้องให้บุคคลที่บรรลุนิติภาวะและเชื่อถือได้ไปแจ้งแทน เป็นลักษณะของการแจ้งแทน การดำเนินการนั้นดำเนินการถ้าเป็นในเขตของต่างจังหวัดนะครับก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอ ก็จะเป็นหน่วยสัสดีอำเภอแต่ละอำเภอ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็จะเป็นหน่วยสัสดีเขตแต่ละเขตเป็นผู้ดำเนินการ การติดต่อก็ติดต่อได้ที่หน่วยสัสดีอำเภอ หรือหน่วยสัสดีเขตได้เลย ในปี 2568 นี้กำหนดที่ชายที่มีสัญชาติไทยดังกล่าวนั้น เกิดพศ 2551 ซึ่งจะมีอายุย่างเข้า 18 ปี หลักฐานที่ไปก็ดังกล่าวนะครับ การติดต่อนั้นการดำเนินการนั้นดำเนินการภายในปีพุทธศักราช 2568 เท่านั้น มีเวลาก็ประมาณ 1 ปีนะครับ1ปี หากไม่ดำเนินการภายในกำหนดนี้ก็จะมีโทษตามมาตรา 44 ระวางโทษไว้นะครับจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 300 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นี่คือการแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน มีเวลาอยู่ประมาณ 1 ปีนะครับปีมา1ปี หากน้องๆมีความพร้อมแล้วนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองก็สามารถแจ้งได้ดำเนินการเสร็จแล้วก็จะได้เป็นหลักฐานประจำตัวของเรา ใบสำคัญแบบสด9ก็เปรียบเทียบเหมือนบัตรประจำตัวประชาชนของประชาชนทั่วไป แต่นี่ก็เป็นหลักฐานทางทหาร ซึ่งน้องๆเมื่อมีอายุ 18 ปีนั้นจะต้องมีไว้เป็นหลักฐาน นี่คือข้อมูลดีๆจากหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ การแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน ประจำปีพ.ศ. 2568 เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด เกิดมาใช่อื่นเพื่อผืนดินไทย กองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ขอได้รับความปรารถนาดีจากหน่วยสัสดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น และขอเชิญชวนน้องๆ ชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมาย เกิด พ.ศ. 2551 ได้นำหลักฐานที่เกี่ยวข้องไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน และรับใบสำคัญแบบ สด.9 ภายในปีที่กำหนด ขอบคุณครับ